ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่างในยะที่สองพิขุทั้งหลายเหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรมเหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่าคือหนึ่งความพอใจเกิดเพราะปารพธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจ เกิดเพราะปารลบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจเกิดเพราะปารลบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันความพอใจเกิดเพราะปารลบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตึกตรองไปถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้วเมื่อตึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้นผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกทำรรเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แลความพอใจเกิดเพราะปารธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลตรึกตรองไปถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังไม่มาถึงเมื่อตรึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้น ผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกทำเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารลบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แลความพอใจเกิดเพราะปารลบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลตรึกตรองถึงธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าเมื่อตรึกตรองตามไปความพอใจก็เกิดขึ้นผู้เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้วเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสังโยชน์ความพอใจเกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลาย อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แลพิกขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรมพิขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเหตุสามประการนี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรมเหตุสามประการคืออะไรบ้างเล่าคือหนึ่ง ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีต 2. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคต 3. ความพอใจไม่เกิดเพราะปารภธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบัน ความพอใจไม่เกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างไรคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ล่วงไปแล้วครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่เป็นอดีตเป็นอย่างนี้แลความพอใจไม่เกิดเพราะปารธบร,รมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งชันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรม อันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่ยังไม่มาถึงครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออกก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารพบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นอนาคตเป็นอย่างนี้แล ความพอใจไม่เกิดเพราะปารบธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรเล่าคือบุคคลรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวของธรรมอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าครั้นรู้ชัดซึ่งวิบากอันยืดยาวแล้วกลับใจเสียจากเรื่องนั้นครั้นกลับใจได้แล้วคลายใจออก ก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาความพอใจไม่เกิดเพราะปารพธรรมทั้งหลายอันเป็นฐานแห่งฉันทราคะที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แลพิขุทั้งหลายเหตุสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นพร้อมมูลแห่งกรรม